นี่ครับ หลังจากที่เราคอยมา ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีมากสวยงามมากครับผม ยามเช้าบรรยากาศสดใส กับ ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้น มันก็เริ่มแล้วนะครับ เวลาก็ประมาณ6 โมงเช้านิดๆสวยงามครับผม บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรา เริ่มแล้วนะครับ สวยงามมาก